ที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกใหญ่มากับเพียงเราว่าน้องจะติดใจ
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วโค้งตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
โอ้ยคุณเลยทำไมจะงามงามงามฉันเลยไปยืนถามถามถามไม่แฟนเลยจ้าจ้าจ้ายาจ้าชวนน้องไปดูปาโลมาไปดูปะการังที่เกาะฮาวาแล้วเราก็โยกกันแล้วก็เต้นเลยบัมลำแล้วจะร้องเพลงโอ้ทำไมบังออนเธอเธอจะพ้องเพลง
โอ้เธอ จะน่ารักคิ้วโค้งตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักอยู่ผมตัวเล็กดีแต่ก็ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่เราว่าน้องจะดีใจเรา
น้องเป็นคนบ้านใดทำใจสั่นละมันตะวันไว้ไอ้ไอ้บ่มีตังค์ให้ใช้นี่ต้องไปพบเป็นเจ้าน้องจะไปไหม บอกตะก้อยก็พาเดี๋ยวบอกมักลายมักแหงหูบอกมักลายมักแหงหูบอกไอ้บอกไฮโลเจอไอ้ได้ที่วงไฮโลพักเจ้าหลายกว่าบ่มาปืน โต โตลงโตลงโตลงโตเจ้านี่ยังจะโมงเท่งนกติ่งลิงลิงลิงติ่งลิงติ่งไอ้ว่าความจริงเด้อไอ้บ่ได้หมด
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กดีแต่ก็ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่เราว่าน้องจะดีใจ
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักผิวผมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
เฮ้ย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 ชอบเธอ
I miss you baby แล้วบ้านน้องอยู่ใสให้ไปส่งไหมตัวส่งอกเอลเด่นอย่างนี้แล้วก็จะอดใจไว้ทนไม่ไหวแล้วเด็กแต่มันเป็นไงนอนไม่หลับก็ตับก็ตับที่ใจน้องคนงามไม่เบื่อไม่นายมารับรองเป็นผู้เบาเบบี้ไอมันคนจนเป็นผู้เบาในบ้าน
พ่อช่วยพ่อช่วยอาที่ไอ้บ่เท เท เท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 ดี
โตลงโตลงโตลงโตเจ้าเดียวจะบอกเด้ง เด้ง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 ไอ้ว่าความจริงเด้อไอ้บ่ได้หมด
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กดีแต่จะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่เราว่ากันจะดีใจ
เซ็กซี่เธอน่ารักผิวผมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้าย
มากับพี่เราว่าน้องจะดีใจ มันก็เพียงเราว่าน้องจะดีใจ
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักผิวผมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะดีใจ
มันก็เพียงเราว่าน้องจะดีใจ
ยังอยู่กับพวกเราในช่วงของการโชว์ความสวยงามด้านหน้าเวทีของน้องๆนางรำกันนะครับ ต้องเป่ากระหม่อมว่าถ้าไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดีนะที่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์แล้วก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจเจยอปฏิเทเทนาอปัจเจยาอปฏิเทเทตืออปัตติโกอปฏิเกิดเกิดเกิด ถ้าจะไม่บอกแล้วก็ต้องใช้เวทมนต์จะเป่าให้สับสนร้องไห้ควรหาโอเพียโอเพียอนันตปัจเจยา จะรักไม่รักบอกมาคำว่าเตทาก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจเจยอปฏิเทเทนาอปัจเจยาอปฏิเทเทตืออปัตติโกอปฏิเกิดเกิดเกิด อย่าให้ต้องรอนะตามง้อนานนานเสียงานเสียการเสียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่และจะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาถ้าไม่จากจากก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจเจยอปฏิเทเทนาอปัจเจยาอปฏิเทเทตืออปัตติโกอปฏิเกิดเกิดเกิด นะโม เห็นไม่ได้ด้วยเชือกเส้น อย่าให้ต้องรอละตามง้อนานนานเสียงานเสียการเสียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่และจะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาทำไมจากจากก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจเจยอปฏิเทเทนาอปัจเจยาอปฏิเทเทคืออปัตติโกอปฏิเกิดเกิดเกิด ลงแล้วพอแล้ว
ครับผมผ่านไปนะครับในช่วงของรอบโชว์ความพร้อมเพรียงความสวยงามของน้องๆรำนะครับทั้งสิบเวทีสิบคณะด้วยกันนั่นเองนะครับตรงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของทีมงานโพเงินโพทองนั่นเองนะครับจัดจำหน่ายโพเงินโพทองนะครับอยู่ทางด้านไหนเอ่ยอยู่ในพื้นที่ด้านหน้าหรือยังเอ่ยอ่าเรียนเชิญขึ้นด้านบนเวทีเลยนะครับขอทราบมาว่าขอเป็น
ครับผม เรียนเชิญเลยครับ
รอบเฉพาะนั่นเองนะครับในช่วงของการแก้บนนะครับก็จะเป็นเฉพาะทีมงานนะครับนะโพเงินโพทองนะครับในวันนี้เรียกว่ายอดเข้าเป้านะครับยอดเข้าเป้านั่นเองนะครับตามที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้นะครับก็เดี๋ยวช่วงของการแก้บนก็นำเสนอสามรอบแล้วกัน
ครับผม อ่า ครับผม
นะครับนะสามรอบนั่นเองนะตามธรรมเนียมของบรรยากาศการแก้บนนั่นเองนะครับนะสามรอบสามผลงานเพลงนะเป็นจังหวะรำวงสองบทเพลงแล้วก็สามชาติหนึ่งบทเพลงนั่นเองนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายท่านเลยนะครับน่าจะมีอีกหลายท่านด้วยนะครับทางด้านของทีมงานพวงเงินโพทองนะครับเพราะว่าโอ้โหใช้จำนวนคนหลายท่านเลยหลายทีมงานเลยทีเดียวที่มาช่วยกันนะครับที่มาช่วยกันนะครับจัดจำหน่ายกันด้วยนะพวงเงินโพทองนะโอกาสนี้ด้วยนะครับขึ้นมาได้เลยขึ้นมาได้เลยนะครับ
ครับผม
ขอขอเจนนี่ที่รักด้วยอ่านะครับนะยังไงก็เพิ่มเติมขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมาก่อนแล้วกันในโอกาสตรงนี้ด้วยนะครับนะด้านบนเวทีกันนะฮะสำหรับทีมงานพวงเงินโพทองนะครับและเรียกว่าขอเหมาเฉพาะทีมงานตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ในฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับทั้งหมดเลยนะครับห้ามขึ้นทั้งหมดเลยนะครับเฉพาะเลยนะเฉพาะทีมงานพวงเงินโพทองนะครับแต่ว่าทีมงานพวงเงินโพทองจะไปด้านข้างบ้างก็ได้นะครับกระจายไปด้านข้างบ้างก็ได้นะครับอ่านะครับด้านข้างเวทีหนึ่งถึงสามหรือเจ็ดถึงสิบบ้างก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับน่าจะว่ากระจายให้ทั่วๆได้เลยนะครับอ่าเหมาไว้อยู่แล้ว
ครับ ครับผม คนขายทองด้วย
อ่าคนขายทองด้วย อ่าคนขายทองครับคนขายทองอยู่ไหมฮะ อ่าคนขายทองขึ้นมาเลยครับคนขายทองขึ้นมาเลยครับ อ่าคนขายทองขึ้นมาเลยขึ้นมาได้เลยนะฮะ มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับอ่าทีมงานพวงเงินพวงทองทีมงานคนขายทองนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นรอบเหมาของท่านนะครับอ่าถือว่าท่านได้บนบานศาลกล่าวไว้แล้วถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวจะถือว่าแก้บนไม่ตกเอานะฮะ
ครับผม
ยังไงรีบเลยนะครับรีบเลยนะครับขึ้นมาได้เลยเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดด้วยนะเดี๋ยวยังไงยังมีสิทธิ์บัตรอีกที่เราจะต้องอ่านกันต่อด้วยนะฮะ
ครับ
ท่านที่ซื้อสิทธิ์บัตรไว้นะเดี๋ยวเราต้องมาอ่านในรายนามสิทธิ์บัตรด้วยเดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับยังไงเร่งมือสักนิดหนึ่งแล้วกันหมดไหมครับหมดไหมหมดเท่านี้ไหมเอ่ย อ่าทีมงานขายทองหมดแล้วนะอ่านะครับขอเหมาไว้เฉพาะด้านบนเวทีนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาทั้งหมดเลยห้ามขึ้นทั้งหมดเลยนะครับเฉพาะที่อยู่ด้านบนเวทีตรงนี้เท่านั้นนะครับเพราะเป็นบรรยากาศของการแก้บนนะครับเดี๋ยวด้านบนเขาจะแก้บนไม่ตกเอาเนาะอ่ะจัดให้แล้วกันนะครับในช่วงนี้บรรยากาศของการแก้บนนะครับรอบที่หนึ่งกันเลยครับ
เริ่มต้นกับการแก้บนครับ จุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนวนตามสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ๋ยเวียนวน
สวัสดีครับพี่น้องเพลงนี้ผมร้องให้ถึงรำแก้บนที่พึ่งของคนไทยอยากได้อะไรแล้วก็ต้องใช้การบนบนแล้วถ้าสำเร็จ
บนแล้วถ้าสำเร็จ
ก็จากมังคุดเพชรลองรำแก้บน พระอภัยมณียังถูกมณีขโมยปีล่องหน ชาวบ้านต้องร้อนใจบนบานกราบไหว้กันคนละหน พอได้ปีกลับคืนมา
พอได้ปีกลับคืนมา
ชาวบ้านเฮฮาออกมารำแก้บนนักศึกษามหาลัยกลัวสอบไม่ได้แล้วก็ต้องใช้การบนก็แล้วแต่จะบนอะไรต่างจิตต่างใจของแต่ละคนสอบได้แล้วแน่นอน
สอบได้แล้วแน่นอน
ก็ไปจ้างละครให้มารำแก้บนผู้ชายก็เหมือนกันไม่อยากเป็นทหารแล้วก็ต้องใช้การบนบางคนบนไม่ถูกต้องมานั่งเป็นทุกข์เพราะว่าลูกของตนจับได้มาใบแดง
จับได้ใบแดง
เทวดามันแกล้งไม่ยอมรับสินบนบางคนเขาก็อยากรวยที่ตะเวนหาหวยทุกแห่งหน เจอสารก็ไหว้ศาลจุดธูปบนบานละขอล่างขอบนอาถูกหวยรวยอือซา
ถูกหวยรวยอือซา
ต้องมาเดินแก้ผ้ารำแก้บน
จุดเทียนเวียนวนแล้วมารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนแล้วมารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนวนกลับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ่ยเวียนวน
น้ำมันแพงก็ตกใจแล้วทำไมไม่ใช้ละวัวควายอีกหน ข้าวแพงก็โทษใครก็ส่งออกไปขายละเมืองนอกเมืองนนท์โทรศัพท์แพงจะตาย
โทรศัพท์แพงจะตาย
ก็ต้องซื้อกระดานโวยวายสักคนชาละวันเที่ยวสัญจ หาที่หลับนอนแล้วไปจนทุ่งแห่งหนหัวท่าไปเชียงใหม่แต่ว่าหางแฝงไปไปจนถึงฝั่งทนอาฝันว่าได้ขึ้นบก
ฝันว่าได้ขึ้นบก
จึงได้เป็นนายกปกครองคนชาละวันและจึงแปลงกายอดำบุญดำไว้ถึงกลางน้ำบนเห็นสาวต้องเล่นน้ำชาละวันเล่นน้ำมาข้ามไปสับสนถึงทำจังร้องเฮย
ถึงทำเลยจึงร้องเพลง
ไปผากเอากระเทยมาตั้งหลายคน มีเมียพันมีนายชอบด่าชอบใช้โดยไม่มีเหตุผลพอแกล้งโง่ดูนิดหน่อยว่าจะมีไม่น้อยอีกสักห้าหกคน พูดได้แล้วไม่ทันจบ
พูดได้แล้วไม่ทันจบ
ผมก็โดนคนตบหัวทิ่มจมโคลนก่อนจากแล้วก็ฝากไว้เป็นคติเตือนใจและเพื่อนชายทุกคนเมียสาวต้องเอาใจแต่ได้เมียไม่ไม่จะสบายสุขล้นอย่าเผลอมีเมียแก่
อย่าเผลอมีเมียแก่
ถ้าได้เมียมาไม่อายแย่สักคน จุดเทียนเวียนวนละมารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนละมารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนมนต์คำสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ่ยเวียนวนจุดเทียนเวียนวนละมารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนละมารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนมนต์คำสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ่ยเวียนวน
ผ่านกันไปรอบที่หนึ่งเข้าสู่รอบที่สองครับ
รถเกือบชนน้องเพลินมองจอนี่เดินมาดูท่าทางสง่าถูกใจต้องตาสาวไทยเสียจัง ลามาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะละจะละจะละจะนี่จะละจะละจะละจะนี่จอนี่มีแฟนหรือยัง สูงหล่อผิวขาวในตาน้ำขาวนี่เอ่ยเอาไหมสาวไทยไว้เฉยแอบอิงขันเนยกอดเกยเคียงข้างเกี่ยวละเกี่ยวอันกอกอกออันกังละกอกออันกัง จะละจะละจะละจะนี่จะละจะละจะละจะนี่หน้าตีน่ารักน่าชัง มีแฟนไทยใจช้ำทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนจัง มีแฟนลังคงนั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา จอนนี่ที่รักฉันสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงเขาจะออกโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิงติงเฮยโอจะลาลาเฮยโอจะลา จะลาจะลาจะลาจะนี่จะลาจะลาจะลาจะนี่ คืนนี้โอเคเถิดนะ ตอนนี้ที่รักฉันสะบัดใจไปบอกสาวไทยใจถึงเขาจะออกโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จาจะลาจะลาจะนี่จะลาจะลาจะลาจะนี่คืนนี้โอเคเถิดนะ
ผ่านกันไปรอบที่สองเข้าสู่รอบที่สามครับ
อาชาติก็เราเคียงอาคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น และแต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันนั่นละไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี อภิจะทำบุญและก็ทุนไม่ตามน้องชาติหน้า และชาตินี้พี่ต้องลา ก่อนนั้นน้องจากคนดี และก่อนและน้องจากน้องจากจงได้ปราณี และขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่พี่จะจากไป
พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์
พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าว่าหากน้องเยาจะใส่ข้าวพี่ก็จะให้พรชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน จะขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ อภิบวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าว่าหากนงเยาจะใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน จะขอลางามงอนได้อาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
ครับผมนะครับนะผ่านไปแล้วสำหรับบรรยากาศของการแก้บนนะครับในฐานะของทีมงานขายพวงเงินโพทองนะครับทีมงานขายทองด้วยนั่นเองนะครับนะก็เรียกว่าได้กระทำที่บนบานศาลกล่าวไว้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับกับบรรยากาศการแก้บนสามรอบด้วยกันในในรอบเมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าเป็นการหมดสินบาทขาดสินบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะกับทีมงานนะเชื่อว่าน่าจะต้องอยู่กันต่อเนื่องกันอีกเรียกว่าต่ออีกสามค่ำคืนเลยนะโดยค่ำคืนสุดท้ายด้วยนะครับยังไงขอให้ได้มาแก้บนทุกค่ำคืนเลยแล้วกันนะครับน่าจะได้ถึงเป้าในทุกทุกค่ำคืนเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังไงช่วงต่อไปขออนุญาตอ่านสิทธิ์บัตรกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับที่เหมากันไว้เพราะยังติดค้างกันอยู่หลายใบเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตอ่านเรียกว่ารายนามเยอะๆสักนิดนึงแล้วกันสำหรับรอบนี้จะได้ร่วมเคลียร์สิทธิ์บัตรกันด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
เอฟ ซี น้องน้ำหนึ่งดาวจรัสแสงนะครับเหมาขึ้นมาสองใบขอจังหวะระบงนะครับคุณจันนะครับบ้านท่าต้นโพนะฮะขอสาวแหล่บ้านนาเหมาขึ้นมา